หมายของเราเลย ดังนั้นเขาจะต้องเราเวลาเราขายสินค้าเราต้องทำให้เขาเนี่ยเห็นปัญหาของเรานะคะ เห็นว่าของเราเนี่ยดีกว่าของชาวบ้านเขา นะคะ ขั้นตอนที่สามคือการผลิตเนื้อหาหรือตัวคอนเทนต์นะคะ อันแรกเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของ brainstorm ก็คือการ เขาเรียกอะไรค้นหาเหมือนกับระดมสมองอะค่ะ ในการผลิตไอเดีย เพราะบางทีการทำตลาดออนไลน์จริงๆ อย่าทำคนเดียวนะคะ ปวดหัวมาก เพราะคนเดียวเนี่ยเหมือนกับว่าคอนเทนต์ของเราจะออกมาแนวเดียวตลอดเลย เพราะมันออกมาจากแค่คนคนเดียว พยายามให้ลูกหลานช่วยนะคะ ยิ่งมีทีมงานโดยปกตินะคะ ช่องทางการทำตลาดออนไลน์จริงๆเนี่ย มักจะทำเป็นทีม เป็นทีมเลยที่มันประสบผลสำเร็จนะคะ เพราะว่าเขาจะได้ไอเดียจากหลายๆคนมาช่วยกันนะคะ ในทางกลับกันถ้าผู้ประกอบการทำเองคนเดียวทั้งหมดเลยนะคะ แสดงว่าต้องเป็นผู้ประกอบการที่เก่งมากกับการผลิตไอเดีย คิดยังไงไม่ซ้ำกันเลย ได้แนวคิดมาเหมือนกับว่าเป็นคนสิบบุคลิกในหนึ่งคนเนี่ยนะคะ เก่งมาก ดังนั้นอันนี้ก็คือมันจะเป็นจุดอ่อนของเราด้วยในทางหนึ่ง อย่าพยายามคิดว่าเออเราอาจจะไปเอาไอเดียจากคนรอบข้างเราก็ได้นะคะ มันจะได้มีหลากหลายทิศทางในการสร้างเนื้อหา อันที่สองคือการสร้าง key message ก็คือ เอ่อเป็น keyword นะคะที่จะใช้ในการสื่อสารกับกลุ่มลูกค้าเป้าหมายนะคะ บางอันนะคะ หรือว่าบางเพจบางแบรนด์เนี่ย เวลาเขาสร้างคอนเทนต์มาเสร็จปุ๊บเขาจะลงท้ายด้วยเป็นการติดแฮชแท็ก ไอ้ติดแฮชแท็กตรงนี้ดีนะ เวลาที่ลูกค้าค้นหานะคะ ค้นหาตามตัวไอ้ตัวที่มันติดแฮชแท็กเนี่ยจะขึ้นมาก่อนๆเลยนะคะ กำหนดมาตรฐานในการคุณภาพไอ้ในการคุณภาพในการผลิตเนื้อหา ตัวนี้ก็เป็นลักษณะของการสร้างแบบทีมงานนิดนึงนะคะ เป็นพวกทีมงาน digital marketing จริงๆเลย คือเขาจะมีการกำหนดมาตรฐานด้วยว่า พอผลิตคอนเทนต์ตัวนี้ออกไปแล้ว ประเมินผลแล้วมันมีคุณภาพไหมนะคะ มีความสม่ำเสมอในการสร้างเนื้อหานะคะ สร้างบ่อยๆ สร้างเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็จะมีคนเห็น กำหนดบทบาทให้กับทีมงานเห็นไหมคะว่าเวลาเขาทำ digital marketing เนี่ยเขาจะทำเป็นทีมนะคะ ที่ช่วยกันแม้ว่าเอ่อเราจะเห็นงานงานหนึ่งที่มันผุดขึ้นมาช่วงทำ digital marketing คือการทำแอดมินเพจนะคะ ซึ่งแอดมินเพจเนี้ยไม่ได้ดูแลไม่ใช่แค่หนึ่งคนดูแลหนึ่งเพจนะคะหนึ่งเพจเนี้ยมีประมาณสิบคนในการดูแลคือเป็นทีมงานเลยว่าดูระบบหน้าบ้านหลังบ้านนะคะ การนำเนื้อหาไปใช้ใหม่ทุกครั้งที่ มีโอกาสนะคะ ซึ่งกระบวนการในการผลิตเนื้อหาตัวนี้ครูต้องยอมรับเลยว่าเหมือนที่ครูบอกไว้ว่ามันไม่สามารถที่จะทำคนเดียวได้นะคะ เนื่องจากว่าหนึ่งคนเนี่ยความสามารถพิเศษในการดูแลตั้งแต่ระบบหน้าบ้านไปจนถึงระบบหลังบ้านเนี่ยเหนื่อยเหนื่อยมากๆ เพราะเราต้องมองดูไปว่าเฮ้ยหนึ่งวันไม่ได้มีลูกค้ามาหาหนึ่งคนอันนี้ไม่ใช่นะคะ ในอนาคตมันต้องมีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เพราะตราบใดที่เราทำ digital marketing อยู่ตลอดเวลาแล้วไม่ได้หยุดนิ่งในการสร้างเนื้อหา ยอดผู้ใช้ยอดผู้ติดตามนะคะ มันจะต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นั่นเอง ตัวที่สี่นะคะ ช่องทางในการเผยแพร่คอนเทนต์ อันนี้มันมีหลากหลายช่องทางนะคะ ซึ่งมันแบ่งเป็นสามช่องทางใหญ่ๆนะคะ ช่องทางแรกคือช่องทางส่วนตัวของเราเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี Facebook ไลน์ YouTube ของเรา เราเป็นเจ้าของนะคะ ช่องทาง เอ่อ เป็นช่องทางโซเชียลมีเดียเหมือนกัน แต่เป็นในลักษณะของไปฝากเกี่ยวกับพวก community ต่างๆ เช่นผ่านกลุ่ม ผ่านเพจนะคะ ซึ่งกลุ่มในปัจจุบันนี้มีเป็นร้อย เราสามารถเข้าได้ทุกกลุ่มเพื่อไปฝากขายสินค้าของเรานะคะ แล้วก็ เอ่อ ช่องทางของการ เข้าไปก็เรียกอะไรผ่านตัวกลางนะคะ เป็นช่องทางของคนอื่น อย่างเช่นพวก Shopee Lazada นะคะ หรือว่าเว็บไซต์อื่นๆ เราไปฝากขาย นะคะ ขั้นตอนที่ห้าคือการวัดผลนะคะ เหมือนที่ครูบอกเวลาเราทำคอนเทนต์ต้องพยายามดูเราด้วยนะคะ อย่าทำ ทำไปเรื่อยๆ อย่าทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำเรื่อยๆได้ แต่เราต้องดูวัดผลด้วยว่าไอ้คำว่าเรื่อยๆของเราเนี่ย เราได้อะไรกลับมาบ้างจากการทำนะคะ เพราะมันจะส่งผลดีมาก ถ้าเรารู้จักนำผลนั้นมาวิเคราะห์ เพื่อที่จะพัฒนาในตัวการในการทำคอนเทนต์ตัวต่อไปนะคะ การวัดผลจากผู้ที่ เอ่อ จากการที่มีผู้เข้าเยี่ยมชมเว็บไซต์นะคะ หรือจำนวนกลุ่มรายชื่อนะคะ ในการวัดผล หรือการแชร์บนโลกโซเชียลมีเดียนะคะ โพสต์ใหม่ใครเอาแชร์เยอะมาก กดไลค์เยอะมากนะคะ แสดงว่าผู้บริโภคเนี่ย ผู้บริโภคที่เป็นกลุ่มเป้าหมายเราเนี่ยชอบเนื้อหาคอนเทนต์ประมาณนั้น นะคะ อันนี้คือการวัดผล ทีมาดูการสร้างครัวอันนี้มา เป็นองค์ประกอบนะคะ ว่าทำยังไงให้ลูกค้าเนี่ยเกิดภาพจำครูเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีชื่อแบรนด์นะคะ มีโลโก้เป็นของตัวเองแล้ว นะคะ การสร้างภาพจำคือการทำให้ลูกค้าเราจำเราได้ มันมีเทคนิคไม่ยากค่ะ พยายามย้ำๆจนเขาเบื่อและรำคาญเรา เวลาคนเราเบื่อและรำคาญอะไรมากๆ เขาจะจำไปตลอดชีวิตเลยจริงไหมคะ เหมือนเวลาเราไม่ชอบอะไรเขาก็ยิ่งจำเรามากๆนะคะ การ การที่เห็นเราเยอะๆบ่อยๆ การเบื่อไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่ชอบเรานะคะ แต่ทำให้เขาจำเราได้เวลาเขาจะซื้อเขาจะนึกถึงเรานะคะ อ่ะ นะคะ เขาบอกว่ามันมีผลการสำรวจนะคะ แบรนด์ที่เป็นตัวจริงคือการสื่อสารตัวตนออกมาให้ผู้บริโภคเห็นนะคะ เหมือนที่ครูบอกไปตั้งแต่ต้นๆเลยว่าเฮ้ย แบรนด์พวกสินค้าเกษตรเยอะมาก ลูกค้าจะเห็นสีเขียวกับต้นไม้เยอะมาก พอเห็นสีเขียวกับต้นไม้รู้เลยว่าเป็นแบรนด์ของสินค้าเกษตรนะคะ แต่จะทำยังไงให้สีเขียวกับต้นไม้เนี่ยกลายเป็นตัวตนของแบรนด์เราจริงๆ กลายเป็นตัวตนของเราจริงๆนะคะ การสร้างแบรนด์ผ่านโซเชียลมีเดียนะคะ อันนี้ประสบผลสำเร็จมากถึง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สาเหตุที่ประสบผลสำเร็จ เอ่อ ประสบผลสำเร็จก็คือมันสามารถทำได้ตลอด ไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วย ยกเว้นว่าเราไปทำการยิงแอด อันนั้นเสียค่ ค่าใช้จ่ายถูกไหมคะแต่การที่แชร์แล้วแชร์อีกไลค์แล้วไลค์อีกไปฝากแล้วฝากอีกไปทุกกลุ่มที่คาดว่าจะมีลูกค้านะคะอันนั้นเป็นลักษณะแบบฟรีมันถึงเอ่อมันถึงทำให้ช่องทางนี้ประสบผลสำเร็จสูงมากนะคะ แล้วก็ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะของผู้บริโภคเนี่ยจดจำแบรนด์จากสีนะคะเหมือน เหมือนที่ครูบอกใช่ไหมสีกับต้นไม้สีเขียวกับต้นไม้นั่นคือสินค้า เกษตรนะคะลูกค้าจะจดจำจากสีแต่จะทำยังไงให้สีเขียวของเราเนี่ยกลายเป็นตัวตนของเรา นะคะ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะผู้บริโภคเนี่ยรีวิวแบบปากต่อปากโดยเฉพาะเอ่อมันจะมีเพจเกี่ยวกับเอ่อเพจแล้วก็เว็บไซต์หรือว่าพวกบล็อกเกอร์ที่ชอบรีวิวจากการซื้อสินค้านะคะแล้วก็จากการท่องเที่ยวนะคะค่อนข้างเยอะอันนี้เราก็สามารถที่จะทำให้เขา เอ่อรีวิวสินค้าเราได้แต่นะคะส่วนใหญ่แล้วการรีวิวไม่ได้มาการรีวิวในทิศทางบวกจะไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่ากับการรีวิวในทิศทางลบนะคะ เหมือนที่ครูบอกว่าเราต้องการรักษาฐานลูกค้านะคะแต่ไม่ใช่หมายความว่าเราก็จะสร้างภาพจำด้วยการที่ไปสร้างกระแสในแง่ลบก่อนเขาจะได้จำเราได้อันนี้อันนี้มันก็ไม่ค่อยจะดีนักนะคะการสื่อสารตัวตนของแบรนด์ผ่านบล็อกนะคะอันนี้เติบโตมากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ อ้าวทำกดถอยหลังตลอดเลย อ่ะนะคะอันนี้ตัวอย่างของการสร้างภาพจำนะคะใช้สีเดียวกันหมดเลยไม่ว่าจะทำอะไรก็ต้องมีหมีเสมอ แล้วก็เป็นสีเหลืองตลอดนะคะแม้แต่สติกเกอร์ไลน์ก็มีสีเหลืองเป็นรูปหมีนะคะอันนี้คือลักษณะของการภาพจำตั้งแต่ ตัวหมีสีและก็บุคลิกนะคะ ที่เป็นแบบหมีตลกตลกประมาณนี้นะคะเหมือนอีกตัวหนึ่ง อันนี้ทุกคนรู้จักค่ะมันมันคืออะไรคะ
บาร์บีคอน
มันชื่ออะไรตัวเนี้ย มังกร เด็กๆเด็กๆจะชอบเรียกบาร์บีคอนแต่ชื่อร้านมันคือบาร์บีคิวพลาซ่า ถูกไหมคะและแบรนด์ก็ไม่ใช่ชื่อแบรนด์เขาก็ไม่ใช่ ไอตัวมังกรด้วยแบรนด์ของโลโก้ของเขาเป็นรูปของกระทะ นะคะแต่เขาสร้างภาพจำด้วยการที่ต้องมีมังกร ไปไหนก็มีมังกรตลอดเลยแม้แต่ gift voucher ก็เป็น มังกร นะคะทำยังไงก็ได้มีมังกรทุกที่อันนี้เป็นตัวอย่างของการสร้างคอนเทนต์แบบไวรัลในปัจจุบันนะคะเลียนแบบการแถลงข่าว นะคะ อันนี้คือโลโก้ของเขาเป็นรูปกระทะแต่ถ้าถามว่าเอาไอ้ตัวนี้มาให้ดูเฉยๆเราจะรู้ไหมว่าเป็นอะไรไม่เพราะเขาพยายามสร้างภาพจำในลักษณะที่มังกรสีเขียวไปไหนก็ต้องมีมังกรไปด้วยนะคะนี่คือลักษณะของการสร้างภาพ การหาสิ่งก็เรียกอะไรโลโก้ที่มันมาเป็นตัวแทนของเรานะคะดังนั้นอาชีพที่ผุดออกมาในปัจจุบันนี้ก็คือ การรับวาดโลโก้นะคะ การ์ตูนเลียนแบบมาเยอะมาก แต่การที่จะสร้างการ์ตูนเลียนแบบให้มันมีบุคลิกเหมือนเราก็ยากอีกนะคะ ดังนั้นต้องพยายามดูดีๆว่าเราจะเอาอะไรมาเป็นภาพจำในตัวสินค้าของเรานะคะ อันนี้ตัวอย่างนะคะ เขาบอกว่าแบรนด์นี้มันมีค่าเท่ากับคนหนึ่งคนนะคะ ถ้าถามว่าเราออกแบบแบรนด์มาเสร็จปุ๊บนะคะ จะทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถจำ จำเราได้ เกิดความไว้ใจในแบรนด์เรานะคะ เหมือนที่ครูบอกว่าถ้าเราเจอต้นไม้กับสีเขียว ออร์แกนิกเนี่ยต้นไม้แบบนี้มีเยอะมากด้วยนะ มีต้นไม้สองใบ มีเกือบทุกแบรนด์เลย ต้นไม้สองใบนะคะ พอ search เข้าไป search เข้าไปปุ๊บเนี่ยจะเจอเยอะมาก กับอีกอันนึงก็จะเป็นต้นผักกาดเนี่ย แล้วก็มีผักกาดแบบเป็นอะไรอะไรเป็นช่อๆเป็นกอเลยก็มีนะคะ อันนี้คือมันเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของเราก็จริง แต่เราต้องพยายามสร้างจุดเด่นนิดนึงว่าของเราเด่นอยู่ตรงไหนที่ทำให้เอ้ยซื้อของเราเนี่ยแหละจำของเราได้นะคะ พอมันสร้างออกมาแล้วคล้ายๆกันมันทำให้ลูกค้ามีความรู้สึกว่า เราเคยซื้อยี่ห้อนี้แหละ แต่มันไม่ใช่ยี่ห้อนี้หรอก แค่รูปภาพมันเหมือนกันเฉยๆนะคะ อันนี้ครูเอาความรู้เกี่ยวกับพวกการใช้สีเส้น ที่จริงอ่ะเราสามารถที่จะ ถ้าถ้าถ้าใครที่จะสามารถออกแบบเองได้เนี่ย มันมันจะโอเคกว่าการที่ไปจ้าง เนื่องจากว่าพอไปจ้างเสร็จปุ๊บเนี่ย การจ้างไม่ได้หมายความมันได้สวยจริงๆนะ สวยจริงการจ้างแต่ว่าไม่ได้มีเอกลักษณ์เลยนะคะ เราสังเกตดู อันนี้สีม่วงนะคะ การใช้สีม่วง แล้วเขาบอกว่าการสร้างแบรนด์ในหนึ่งแบรนด์เนี้ยอย่าพยายามใช้หลายสีเกินไป เพราะลูกค้าจำไม่ได้นะคะ พยายามใช้สีที่เป็นของเราจริงๆนะคะ อันนี้ความหมายของสีม่วงนะคะ เอ่อ ความหรูหราเนาะ มีเสน่ห์ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเหมาะกับธุรกิจที่เกี่ยวกับพวกผู้หญิงนะคะ เครื่องสำอางน้ำหอม เครื่องประดับนะคะ สีม่วง สีมันให้อารมณ์แล้วก็ความรู้สึกของเราด้วยนะคะ อันนี้สีชมพูนะคะ อันนี้แสดงถึงความอ่อนโยนนะคะ เอ่อ เขาเรียกอะไร พวก innocent ความน่าทะนุถนอมนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็เอามาใช้เกี่ยวกับพวกเครื่องสำอางสกินแคร์ แล้วก็เสื้อผ้านะคะ ให้อารมณ์รู้สึกอ่อนไหว สีแดงนะคะ ส่วนใหญ่สีแดงจะเอามาใช้กับอาหาร เพราะเขาบอกว่าสีแดงนี้กระตุ้นให้เกิดความอยากซื้อนะคะ แลดูมีพลัง มีความรักร้อนแรงนะคะ สีแดง สีส้ม นะคะ สีส้มนี่แลดูความหมายของเขาคือความอบอุ่น การมองโลกในแง่ดีนะคะ เหมือนกับการผจญภัยพวกนี้นะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่จะใช้เกี่ยวกับพวกอาหารสุขภาพ แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆนะคะ อย่างเช่นพวก Chubby Cat Smile Thai Curry นะคะ สีส้ม แล้วก็สีเหลืองนะคะ อันนี้แสดงถึงเขาสื่อถึงความคิดสร้างสรรค์สดใสนะคะ ความหวังยามเช้า ส่วนใหญ่แล้วใช้กับธุรกิจประเภท เอ่อ อันนี้แบรนด์สินค้าที่ใช้ตัวอย่างสีเหลืองนะคะ พวก แมคโดนัลล์ สายการบินนกแอร์ สีเขียวนะคะ พอมันขึ้นสไลด์เราก็มองไม่เห็นเลยนะ ความอุดมสมบูรณ์นะคะ ธรรมชาติขนาดกูยังมองไม่เห็นเลยอะค่ะ มองเห็นนะอ่ะนะคะ เพราะว่าสีเขียวเนี่ยมันเป็นความสามารถที่สื่อถึงตัวธรรมชาติแล้วก็สุขภาพนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพวกสินค้าออร์แก